คือบ่ขายก๋วยเตี๋ยวมาเนี่ย
ปิดกิจการนานแล้ว
โอ้ ล้มละลายบ่หรือจังได <laughs> กิจการล้มละลายบ่
สงสัยหนูหลบละลายละ
<laughs> บ่ถึงกับล้มละลายดอกแต่ว่าเหมือนทุนบ่หรือจังได <laughs> ว่ามันหันบอกเลขตัวใดจำได้อยู่บ่
วันหันหนูบอกเจ็ดสอง
เจ็ดสองมันออกหยังออกหนึ่งสอง
มันออกหนึ่งสอง
วันนี้สิบอกตัวใดสิว่าดิ <laughs> อ่ะเกือบพ่อกันนะครับสายแล้ว
กำลังสิออกจากเฮือนพอดี
อืมเพิ่นสิไปธุระพอดีเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยเบรกไว้ซะก่อน เบรกเพิ่นไว้ มาถามกันก่อนมาคุยกันก่อนนะครับเกี่ยวกับโชคลาภ ท่านได้บอกอย่างอื่นนี่มีถามเอาเลขเด้อ ว่ามึงหันได้น้ำเพิ่นบ่นะ
หนูก็ซื้อ
เกี่ยวกันได้น้ำเพิ่นบ่งวดมึงหัน
ตั้งแต่เจ็ดสองหั่นล่ะหนูซื้อก็ได้
ซื้อแต่เจ็ดสองคือกัน
จ้ะ
อืมผู้ใดก็นักเจ็ดสอง เมื่อทีบเมื่อเดือนเน้นไปเจ็ดสองนะครับ แต่ว่าเลขออกหนึ่งสอง ผู้เจ้าหนึ่งก็ว่าเจ็ดกับหนึ่งเป็นตัวเดียวกันมันก็คนละตัวนั่นแหละแต่ว่า ก็หลายๆสำนักหลายๆเจ้าเพิ่นก็ เน้นมาเด่นมาเนาะ
เขาก็บ่ได้ไปคิดพ้อเนาะ
อืม บ่ได้คิดพ่อว่าดอก
ก็ซื้อก็ซื้อตรงๆโลดแหม
อืม บัดที่นี่งวดนี้ฝันแล้วบ่
จ้าหนูฝันอยู่แต่ว่าฝันแตหลายมื้อแล้วหนูก็บ่รู้ว่ามันมันสิถือบ่ หนูก็บ่รู้ว่ามันสิถือบ่นะ
มันก็บ่ฮู้ล่ะว่าสิถือบ่ถือเนาะ
แต่ว่าวันนี้เพิ่นผันบ่บอกหนูเป็นตูเพิ่นผันมาเขียนให้เอา
เขียนให้ แล้วว่าเพิ่นบอกเป็นตัวกับเพิ่นเขียนให้อันใดถูกดี ตามตามตามที่ผ่านๆมาแต่กี้เนี่ย
ก็ส่วนมากมีแต่เพิ่นเขียนให้เอาจังซี่แหม
เขียนให้เข้าอยู่แม่นบ่
หนูก็คิดว่าเพิ่นเขียนให้เขาหลายกว่าที่เพิ่นบอกหนูเป็นตูจังซี่นะ
อืม แต่กี้ก็เข้าเข้าแน่ก็ งวดเข้างวดบ่เข้าเนาะ
จ้า
ก็เลยจับบ่ได้แม้ว่าเพิ่นให้แบบใดอัน ที่ มันเข้าดีจังซี่นะ
จ้า
ได้หลายมือแล้วติ เดี๋ยว
หนูฝันได้หลายมื้อแล้วเดิ
จด จดเลขไปนำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
สิบ่สี่หามื้อแล้วบ่คืออาจสิหลายกว่าหัน
บ่ เพิ่นเขียนให้ตัวแดงบ่
เพิ่นเขียนให้เพิ่นก็เอาปากกาแดงเขียนอยู่แต่ว่า หนูก็เลยคิดว่า มันสิออกตรงตามที่เพิ่นเขียนให้หนูบ่นะตามที่หนูเหลียวเห็นบ่จังซี่แหม
อืม
หนูจำความฝันหนูบ่ได้หลาย
เพิ่นเขียนใส่กระดาษบ่หรือเขียนใส่มือให้หรือเขียนใส่ใส่
เพิ่นเขียนใส่กระดาษให้
เขียนใส่กระดาษให้บ่
จ้ะ เพิ่นเขียนใส่กระดาษให้
ตัวใดฮะ
ก้ม จักฝันไปจังไดหนูผัดจำบ่ได้หนูจำได้แต่ตอนที่เพิ่นมานั่งเขียนใส่กระดาษให้หนูเพิ่นเขียนใส่นั้นเป็นเลขสอง
อืม
แล้วก็เลขแปดซ้ำนี่ล่ะสองตัว
เลขสอง
จ้า
เลขแปด
แม่น เพิ่นเขียนให้หนูหนูสองตัวซ้ำนั่นเดี๋ยวเลขสองก็เลขแปด
ซ้ำเนี่ย โอ้ย คือบอกเป็นตำมันเถอะเนาะปั่นที่นี่ คืออยู่เดียว
ถ้าคือบ่คือหนูก็เว้าตามหนูฝัน
มื้อเช้านี่มื้อเช้านี่ลุงจุดธูป จุดธูปปู
ได้ตัวใด
จุด ตัวแรกนี่เป็นเลขแปด
อืม
ตัวที่สองเป็นเลขสี่ โดนไปโดนไป สีดำๆอยู่เลขสี่นี่หายจางไปจางไปบ่เห็นเลขสี่ บัดที่นี่เพราะว่าเลขสี่หายจางไป โดนเติบธูปหัก
อืม
หัก ตกป๊อกลงแต่ว่าธูปตกลงแล้วมันบ่แตกเด้ มันก็เลยลุงก็เลยเอาไม้เคลียร์ขึ้นมาไว้ก็เลขแปดกับมองกล้องอยู่หั่น บัดนี้บัด ไฟใหม่ลงไปลงไปลงไปเรื่อยๆ ตัวที่สามเป็นเลขแปดอีก
ก็ตัวกลางตัวกลางที่แรกเป็นเลขสี่ติ
แมน ก็เลยคิดว่า บ่แมนแปดสี่ พอเพิ่นลบออกแล้วบ่แปดศูนย์กับแปดสอง
อืม
ก็สิว่าแปดสองนี่แปดสองโตแล้วก็เปลี่ยนสองท่อนเด้ แม่นบ่ล่ะธูปหักเป็นสองท่อน
อืม แต่ว่าเพิ่นเขียนให้หนูนั่นเพิ่นเขียนเลขสองแปดนี่ล่ะ
บ่ อืม
เลขสองตัวไงเลยเพิ่นเขียนแล้วก็เลขแปดแค่นี้ล่ะ
เขียนให้ทัดทอนี่
จ้า
คันคันตีเพิ่มได้บ่เนี่ย งวด
แต่หนูสิตีเป็นตัวใด
งวดก่อนน่ะงวดก่อนนี่แม่นบ่ งวดก่อนบอกเจ็ดสองมันออกหนึ่งสองบัดนี้บอกสองแปดสิเอาสองสามนำเนี่ย
เออหนูก็วางสั่นอยู่หนูเว้าก็เด็กหน่อยอยู่บางหัน
อ่า สิว่าสองสามเพิ่มเข้าไปอีก ไปไหนมา ไป กวนไทบ้านทางใดมา <laughs> รถล้มแน่ทอดนะ <laughs> เพิ่นสิว่าหลานพ่อใหญ่อันนี้ <laughs> เป็นสองเป็นสองสามน้ำมันนะเพราะว่าตามอาเทียนลัทธิเปียงสั้น งวดจังหนึ่งมันก็ออก หลุดแต้มมาจังหนึ่งก็เพิ่มแต้มมาจังหนึ่งกับแม่นโตโตที่ผันกันผวนกันนั่นไหม
จ้า
ตีเพื่อไว้ ขันบ่เพื่อขันขันบ่นั่นก็สิออกมาตรงๆอาเทียเพิ่นออกมาแบบนี้ อาเทียเพิ่นให้เป็นปริศนามานำ กตีแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อครับ จากการเพิ่นฝันว่า ปูเพิ่นมาเขียนให้ปูดีเนาะ แม่นบ่
จ้ะแม่น
หรือว่าพ่อใหญ่
เอิ้นปู่เอิ้นพ่อใหญ่ก็ได้หมดนั่นแหละ
บ่ เพิ่นมาเขียนให้ใส่กระดาษให้นะครับสองแปดนะครับ งวดที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่นให้เจ็ดสองเลขออกหนึ่งสอง บัดนี้เพิ่นมาเขียนให้สองแปดแอดมินก็เลยว่า แปดกับสามมันมาคล้ายๆกัน แอดมินก็เลยเปลี่ยนเพิ่มเป็นสองสามน้ำนะครับตามที่จริงเพิ่นให้หางเดียวปัดนะครับให้หางเดียว คือสองแปดนะครับปูเพิ่นเขียนให้สองแปด แต่ว่าเบื้องหน้าเพิ่นบ่ค่อยห่าวนี่เรียกเขาอยู่ดอกแต่ คันว่าใดเพิ่นห่าวเพิ่นนั่นว่าเตรียมกรีดจังซั่นเรียกสิบ่ค่อยเข้านะครับบัดนี้เพิ่นบ่ห่าว นะครับบ่ได้เตรียมกรีด หรือสิเตรียมกรีดอยู่บ่งวัดนี่
<laughs> มันบ่ถือโดนหลายบ่ทันละว่าดอก
ฮะ บ่ มันบ่ถือโดนอะไรแล้วมันก็บ่แม่นบ่ถือโดนดอกมันบ่ได้ตามกันโดน บ่ได้ตามกันโดนแต่ช่วงไปทำงานเนาะเกือบปีอะรถ เจ็ดแปดเดือน
<laughs> จ้ะ
บ่ได้ตามกันเนาะครับเนาะ บ่ได้ตามแนวทางของเกกันนะครับแต่ว่างวดนี้ กับงวดที่ผ่านมามันหันกับงวดนี้มาตามกันนะครับ มาตามเบิ่ง นะ งวดงวดที่ผ่านมานั่น งวดที่ออกหนึ่งสองนั่นนะปูเพิ่นมาบอกนะครับแต่ว่างวดนี้ปูเพิ่นเขียนให้นะครับ
หนูเคยฝันอัน ได้อยู่ ตอนหนูไปเฮ็ดงาน เพิ่นมาบอกเลขหนูว่าให้หนูไปเบิ่งเอาอยู่รถ เพิ่นเลยมาเขียนใส่กระดาษให้หนูม้วนเป็นเลขสองแปดจังซี่ละ
อืม
กระดาษแผ่นหมึกใหญ่ได้อยู่ข้างรถกระบะ เพิ่นได้ว่าไปเบิ่งเอานั้นอยู่รถ เลขอีหยังล่ะปู่ย่างไปเบิ่งเอาหนูเลยเห็นเป็นเลขสองมันว่าแล้วก็เลขแปด บัดยามเลขมันออกมันออกเจ็ดสองไหม
มันลดแต้ม
มันลดแต้มมันออกสองเกตบ่แม่นเกตสองมันออกสองเกต
อืม อันนี้ก็มีสิทธิ์ลดแต้มได้ดิเนี่ยมีสิทธิ์ลดมีสิทธิ์เพิ่มได้
ที่หนูเคยฝันในเลขสองแปดเด้มันออกสองเกต
บ่เอาคือบ่เอาสองเจ็ดให้เพิ่นนำกันนะ
หนู บ่กล้าเว้าเนาะ
หืม ลองลดเบิ่ง เอาอยากให้พี่น้องเพิ่นโชคดีเนาะนิดๆหน่อยๆ
เพิ่นแก่ใส่รถกระบะมาพุ่นเด้
คันผู้ใด
ให้หนูย่างไปเบิ่งหวนนั่น
เอาสิเอาเป็นจังซี่ มันสิหลายตัวบ่เนาะคันหลายบ่ต้องเอาน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เอาสองแปดตัวเดียวก็ได้
ต้อง ต้องบอกเขาเจ้าว่าผู้ใดมักตัวใดนำตัวนั้นล่ะ
อืม
เขาให้สิทธิ์เลือกเขาเจ้า
ก็ให้สิทธิ์เลือกกันละแต่ว่าตัวที่เพิ่นฝันได้นี่คืออยู่ในวงกลมนะครับ เนี่ยตัวที่ปู่เพิ่นเขียนให้อยู่ในวงกลมแต่ว่าลัทธิเพิ่นเพิ่นเคยฝันว่าเพิ่นเอ่อเพิ่นได้สองแปดนะครับปู่เพิ่นเขียนสองแปดให้เพิ่นมันก็เลยออกสองเจ็ด นะครับแอดมินก็เรียกว่า ตามธรรมเนียมแล้วเขาก็ซื้อขึ้นซื้อลงนะครับกันซื้อขึ้นกันสิสองเก้ากันซื้อลงกันสิสองเจ็ดแต่ว่ากันเอาเลขผวนเลขค่ายนี่ก็สิเป็นสองสามนะครับ อันพี่น้องบ่มักก็ใส่สองแปดตรงๆโลดลองเบิ่งว่านี่กันว่านา มันเพี้ยนไปจังใดจังหนึ่งก็จะค่อยมาว่ากันไหม งวดนี้กันผู้ใดทุนหน่อยก็ลองเบิ่งนะครับทุนน้อยก็เอาตัวเดียวไปเลย สองแปดตัวเดียวนะครับอันนี้เป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะพี่น้องเด้อ พี่น้องลองหาจับซื้อไว้ นะครับเก็บไว้ อาจจะเป็นโชคลาภของเขา หางเดียวข้อล่อนะครับหางเดียวข้อล่ออวยพรให้พี่น้องเพิ่นนะ
สวยฟัน
อาก็บอกให้เพิ่นขอให้เพิ่นโชคดีขอให้ความฝัน
อัน หนูขอให้ เอฟ ซี ถือเลขน้ำหนูนะคะเด้องวดนี้เลขสองแปดเพื่อมีบุญน้ำกัน อันหนูก็ฝันในซ้ำนี่ล่ะแต่ว่าหนูก็จักสิว่าจังไดหนูก็อยากให้ถือสุคนยุ่นล่ะ แต่ว่าหนูก็สาธุให้ถือน้ำกันสุคนนะคะเด้อ
ถึงสองแปดน้ำกันสุภูสุคนเนาะ
จ้า
นะครับเอาพี่น้องก็เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ สิมีขึ้นมีลงหรือสิว่าเป็นเลขผวนเป็นสองสามอยู่บ่หรือสิเป็นสองเจ็ดสองเก้าอยู่กับบ่รู้นะครับบ่มีผู้ใดฮู้ว่าสิออกตัวใดมาตัวใดนะครับ มีแต่ความฝันกับการคำนวณซื่อๆนะครับแต่ของเก้กันเป็นความฝันนะครับฝันก็คือความฝันบางเทื่อฝันก็เป็นจริงบางเทื่อฝันก็ฝันเป็นฝันสลายนะครับ เชื่อหลายกับบ่ได้นะครับอันนี้อยู่ที่ความเชื่อนะครับ ก็ขอให้พี่น้องที่เข้ามารับชม อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อจะเก็บได้จนร่ำร่ำรวยๆนะครับขันอยากถูกหวยก็ติดตามช่องเฮงลุงเรื่องหาเก้านี่แหละนะครับขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนครับ